สร้อยสุคนธา น้ำหอมดอกไม้ธรรมชาติในน้ำมันหอมระเหย ใช้เป็นพุทธบูชา เป็นสื่อกลางช่วยส่งแรงปรารถนาคุณไปยังเบื้องบนชั้นสูง สร้อยสุคนธา กลิ่น Memory กลิ่นหอมตรึงใจ หลงรักไม่รู้ลืม จากดอกไม้ธรรมชาติที่ปลูกในแบบออร์แกนิก ส่งผลให้ดอกไม้บริสุทธิ์ปราศจากสารเคมีใดๆ สกัดจนมาเป็นน้ำหอมดอกไม้ธรรมชาติ ผสมกับน้ำมันหอมระเหย ส่วนประกอบหลักมีน้ำมันดอกไม้จากกาสะลอง และน้ำมันโจโจบา กลิ่นหอมหวานทำให้หวนนึกถึงความรักที่หอมหวาน ตรึงใจให้ตกหลุมรักได้ไม่รู้ลืม ประโยชน์ช่วยผ่อนคลาย ช่วยบรรเทาอาการของโรคหอบหืด กระตุ้นภูมิคุ้มกัน ต้านอนุมูลอิสระ สั่งซื้อรับสิทธิพิเศษสมัครตัวแทนจำหน่ายได้ที่ ไลน์ แอด สร้อยสุคนธา